สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีชนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาออกนอกสถานที่อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันข้างคลองข้างหลังนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นคลองนะครับเป็นบ่อที่น้ำขังนะครับผมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาหาปลาตัวเล็กๆนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำห่อหมกสไตล์อีสานนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะได้มากหรือได้น้อยแค่ไหนนะครับ บริเวณด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับก็คือเป็น บ่อนะครับเป็นคลองนะครับผมที่เขาขุดลอกเอาดินขึ้นมาทำถนนนะครับแล้วก็จะมีข้างๆนี้มีน้ำขังอยู่นะครับและตอนนี้น้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะครับก็จะมีร่องรอยของคนที่มาหาอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นหาปูหาปลาหาผักนะครับบริเวณตรงนี้ ไปค่อนข้างที่เยอะแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลงสวิงบริเวณนี้ดูนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ในการลงสวิงครั้งแรกนะครับปลาตัวแรกที่เราได้เลยก็คือเป็นปลาช่อนนะครับผมแต่ว่าเป็นลูกปลาช่อนตัวเล็กนะครับไม่ใช่ตัวโตนะครับแล้วก็จะมีบรรดาพวกปลาหมัดนะครับผมปลาหมัดก็คือเป็นปลาตัวเล็กๆลักษณะคล้ายๆกับปลากัดนะครับ เราจะใช้สวิงช้อนวนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับวนมาหลายๆครั้งหลายๆรอบนะครับผมเพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราลงสวิงแบบนี้เราก็จะได้ปลาหมัดขึ้นมาด้วยนะครับนอกจากปลาหมัดแล้วเรายังได้ปลากระดี่มาด้วยนะครับ แดดร้อน ปลากระดี่ ปลากระดี่นะครับ สองตัว สองตัว เอาหมด มีแต่บักหอยนะครับ หอยเยอะ นี่ ลูกหอยขมเยอะมาก ปลาก็ถ้ามันตัวเล็กไปเราก็ไม่เอานะครับ ไหนดูซิ เราได้พอได้หรือยัง โอ้พอได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ป่ะ โอเคแล้วได้พอดีกินละเดี๋ยวเราก็ จะกลับกันนะครับผม ไปดูที่บ้านอีกรอบนึงว่าเราจะได้มากหรือได้น้อยแค่ไหนนะ ไปครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราคิดว่าเราน่าจะได้เพียงพอแล้วสำหรับหนึ่งมื้อที่เราต้องการนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปดูกันนะครับผมเราต้องกลับไปที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไปดูกันว่าเราได้มากหรือได้น้อยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันตอนกลับบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ที่เราได้วันนี้นะครับก็ได้พอสมควรอยู่นะครับผม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่เราได้มานะครับ ก็คือนี่ อ้าวเอาออกให้หมดก่อนยังไม่หมดนะครับอยู่ในถังยังเหลืออยู่ นี่นะครับที่เราได้มาด้วยก็คือ อันนี้คือปลาบู่นะครับ ปลาบู่นะครับแล้วก็ อุ้ย อันนี้เป็นปลาช่อนนะครับผม อันนี้คือปลาช่อนนะครับแต่ว่าเราจะไม่เอาปลาบู่กับปลาช่อนนี้มาประกอบอาหารนะครับผมมันไม่ได้อยู่ในเมนูเรานะ โอเคอันนี้คือเราจะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาจะไปเอาไปน็อกน้ำเย็นนะครับผมน็อกน้ำเย็นน็อกน้ำแข็งก่อนนะครับ อันนี้ก็คือปลาที่เราหามาได้นะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็จะมาทำเมนู เป็น ห่อหมกปลานะครับผมเป็นสไตล์แบบ พื้นบ้านอีสานโบราณนะครับผมส่วนวัตถุดิบก็คือนี่คือปลาที่เราหามาได้นะครับปลาที่เราหามาได้นี้ก็จะมีตัวเล็กๆเรียกว่าปลาหมัดนะครับอันนี้คือปลากระดีนะครับผมในส่วนของผักที่เราจะใส่ร่วมด้วยวันนี้ก็คือมี ต้นหอมนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือผักขะแยงนะครับผมผักขะแยงนะครับแล้วก็มีหอมแดงนะครับมีข่ามีตะไคร้นะครับผมเราก็จะนำข่ากับตะไคร้เนี่ยไปโขลกรวมกันนะครับผมโขลกรวมกันก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของหอมแดงนี้เราก็จะบุบเอานะครับในส่วนของพริกนี้เราจะใช้เป็นลูกโดดเอานะครับผมก็ใส่ไปใน ห่อหมกปลาของเรานี้นะครับ มาเรามาเริ่มปรุงเครื่องปรุงกันเลยนะครับผม เราก็จะนำปลาที่เราหามาได้เนี่ยครับผม เอามาใส่ใน ถ้วยคลุกนะครับหรือว่าเป็นชามคลุกนี้ของเรานี้นะครับ นี่นะ จากนั้นเราก็จะใส่ ข่ากับตะไคร้ ที่เราโขลกแล้วนะครับลงไปนะ แล้วก็ตามด้วย หอมแดงต้นหอมนะครับผมซอยนะครับผม ตามด้วยหอมแดงบุบนะครับ และก็ผักขะแยงนะครับผม จากนั้นเรามาปรุงเครื่องปรุงกันนะครับผมเครื่องปรุงที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็คือ ผงปรุงรสนะครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับผม ผงนัวผงปรุงรสนะครับ แล้วก็อันนี้ผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับผม เมื่อสักครู่นี้ใส่ผงชูรสนะครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับผมตามกันแล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาคลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำมาห่อนะครับ โดยการห่อผมเนี่ยก็จะใช้เป็นถ้วยเล็กๆวางแบบนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ ใช้ใบตองนะครับใบตองลงชั้นแรกก่อนนะครับแล้วก็ใบตองลงอีกชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะแล้วเราก็ ตักห่อหมกของเราลงไปนะครับผมแบบนี้ ไม่ต้องเอาใหญ่มากนะครับเอาที่พอดีนะครับ แล้วก็ ใส่พริกลงไปนะครับผมนี่ เป็นไงพอเห็นแบบนี้มันก็ดูมีสีสันน่าทานมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะมาห่อกันนะครับผม นี่ห่อแบบนี้นะครับ ใบตองแตกซะละ เดี๋ยวเราเอาใบตองมาซ้อนอีกสักอันหนึ่งนะครับ นี่นะ แบบนี้ ห่อนี้อาจจะห่อยากนิดหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่ ห่อไม่เป็นก็อาจจะมือใหม่นี่ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ ห่อไม่สวยอย่าว่ากันนะท่านผู้ชม แล้วเราก็จะใช้ก้านมะพร้าวกัดไปนะครับผม กัดไปเลยนะครับผม อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ อย่าว่ากันเด้อ นี่นะครับผม กัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราห่อใบตองเสร็จแล้วได้สามห่อนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ซึ้งนึ่งกันนะครับผม นะครับ นี่นะครับผม สามห่อนะครับ แล้วก็ปิดเตานะครับ ปิดซึ้งนะครับ ตอนนี้เราห่อหมกเราก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่าด้านในข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ว้าว นี่ครับผม อุ้ย ข้างในน่าทานมากเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับผม ด้านในน่าทานมากเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผม เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วนะครับ สำหรับห่อหมกปลาสไตล์อีสานของเราในวันนี้นะครับผม ท่านผู้ชมสามารถทำตามได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีความชื่นชอบหรือถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามและก็กด Subscribe ให้ช่องตามประสา Channel เพื่อรายการวิถีชนด้วยนะครับ และพบกับรายการวิถีชนใหม่นะครับ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางช่องตามประสา Channel สวัสดีครับ